ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะทรายจะพาไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนะคะ ที่เราไปขับบิ๊กไบค์กันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เมย์ก็เตรียมรถเอารถลงนะคะ จะบอกว่า S1000 นะคะทรายไม่ได้ขับนานแล้วนะทุกคนจนหนูเข้าไปอยู่นะคะ แล้วมันก็ขี้ใส่รถทรายนะคะ ดู คือมันขี้ใส่ไม่ว่าแล้วมันไม่เก็บหลักฐานด้วยนะคะแล้วทำอะไรมันไม่ได้เนาะเพราะพี่เมย์ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ ก็ต้องปล่อยให้มันกัดรถขึ้นรถอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเตรียมของนะคะ ที่จะเดินทางกันนะคะ จะไปไหนต้องบอกลูกหมูตลอดเลยนะคะ หมาก็เหมือนคนอ่ะทุกคนมันรับรู้นะคะ แล้วก็พี่หมูมันเป็นเด็กฉลาดมากๆเลยนะคะทรายกับพี่เมย์นะคะ เจอกันได้รักกันได้เพราะS1000เลยนะคะทรายก็เลยไม่คิดที่จะขายนะคะ ไม่ค่อยได้ขับแต่ก็ไม่ขายนะคะ S1000เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกที่แพงที่สุดในชีวิตทรายเลยนะคะ S1000คันนี้นะคะ มันมี story นะคะ มันทำให้ทรายกับพี่เมย์ได้เจอกันนะคะ ดูสิทุกคนไม่ได้ขับหลายเดือนจนสนิมขึ้นถังนะคะ เปิดถังน้ำมันไม่ได้ เดี๋ยว EP หน้าถ้ามีโอกาสได้มาขับบิ๊กไบค์อีกนะคะ จะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ว่าทำไม S1000ถึงทำให้ทรายกับพี่เมย์มารักกันนะคะ นานๆทีเราจะนัดกันไปกินไก่ KFC นะคะ ไก่ KFC ที่เราจะไปกินคือที่อินบุรีนะคะทำไมต้องเป็นไก่อินบุรีนะคะ ระยะทางในการขับรถนะคะ มันเหมาะเจาะนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากขับรถเล่นนะคะ ใครที่ขับบิ๊กไบค์นะคะ อยากมาขับด้วยกันก็มาได้นะคะ ขับขี่รถใหญ่ๆซีซีเยอะๆนะคะ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองนะคะ อย่าไปห้าวตามคนอื่นนะคะ มีสติในการขับรถเยอะๆนะคะ วันนี้รถทรายมีปัญหานะคะ เพราะไม่ได้ขับนานนะคะ เตะเกียร์ไม่มันเลย shifter น่าจะมีปัญหานะคะทุกคน ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ลูกชายก็รออยู่นะคะ สนใจเสื้อน้ำไม่อาบไปกดในตะกร้า TikTok ได้เลยนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ ส่วนใครที่จองชุดเซ็ตลายทหารนะคะ สั่งได้ในเพจนี้เลยค่ะ